สวัสดีค่ะ ช่อง mystar นะคะ เรื่องย่อละครพ่อจ๋าแม่อยู่ไหน อี พี ที่ ยี่สิบเก้า ถึง อี พี ที่ สามสิบสาม จนถึงตอนจบ ทางช่องวันสามสิบเอ็ด เวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ พินเป็นห่วงความรู้สึกของแคน และรู้ว่าแคนรู้สึกดีกับพิมพา พิมพาน่าจะช่วยทำให้แคนเข้าใจน้ำผึ้งได้บ้าง ที่เวลานี้น้ำผึ้งก็กำลังสับสน เพราะไม่รู้ว่าลูกของเธอเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เพราะพินก็ยืนยันว่าเป็นลูกผู้ชาย แต่ยังไงน้ำผึ้งก็ว่าไม่ใช่ พิมพาเตรียมขนมมาที่บ้านสวน ทำให้แพรพลอยแอบเห็นว่าแม่ทำตัวมีพิรุธ เพราะหมู่นี้แม่ไปที่บ้านสวนบ่อย และยังเอาขนมไปฝากเด็กๆด้วย ทำให้แพรพลอยแอบติดรถมาด้วย โดยที่พิมพาไม่รู้ พิมพาเดินมาที่ท่าน้ำ เห็นแคนกำลังนั่งร้องไห้อยู่เพียงลำพัง ด้วยความเป็นห่วง ทำให้แคนที่กำลังน้อยใจ ทั้งพ่อและแม่ ที่พ่อตั้งแต่แม่กลับมา พ่อก็ลืมแคนเป็นห่วงแต่แม่ ส่วนแม่ก็ทำเหมือนแคนไม่ใช่ลูก แคนพูดอย่างน้อยใจ ทำให้พิมพาปลอบใจแคน จนแคนรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่แคนอยากจะได้รับจากแม่ ส่วนแพรพลอยก็ได้มาเจอพินที่กำลังเก็บมะม่วง ทำให้แพรพลอยได้รู้แล้วว่าแคนได้อยู่ที่นี่ แพรพลอยดีใจมาก และรู้สึกทึ่งที่ได้เห็นพินที่ตาบอด แต่สามารถทำได้ทุกอย่างเหมือนกับคนตาดี พินรู้สึกเอ็นดูแพรพลอยที่เป็นเด็กน่ารักอ่อนโยน แต่พินไม่อยากจะให้แพรพลอยต้องโดนอิทธิดุ จึงเตือนแพรพลอยว่าที่พ่อห้ามเป็นเพราะเป็นห่วง ทำให้แพรพลอยถามกลับว่า ถ้าน้าพินเป็นพ่อของหนู น้าพินจะห้ามไหม แพรพลอยยิ้มที่พินเข้าใจ ก็เลยแอบอิจฉาแคนว่าบางทีก็อยากจะเกิดเป็นแคน แพรพลอยเทียบชีวิตของเธอกับแคนที่ไม่ต้องถูกบังคับ พินจึงบอกว่าถ้าหนูเป็นลูกของน้าก็จะต้องลำบาก ต้องทำงานเพื่อหาเงิน ดูมือของน้าสิ ที่ต้องทำงาน พินเยี่ยมมือให้กับแพรพลอยดู แพรพลอยจับมือพิน สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่อยู่ภายใต้ฝ่ามือที่หยาบกร้าน แม้นมันจะไม่สวยงาม แต่ก็ช่างเป็นมือที่มีพลัง เต็มไปด้วยความเข้มแข็งที่แพรพลอยสัมผัสได้ ส่วนแคนที่พิมพาปลอบใจ จนรู้สึกหายเศร้าไปได้บ้าง พิมพาบอกว่าวันนี้นาได้เอาขนมมาฝากแคนด้วยนะ ทำให้พิมพาได้ชวนแคนกลับไปกินขนมกัน ระหว่างทางเดินที่ทั้งสองเดินคุยกันอยู่นั้น แคนก็รู้สึกถึงความรักที่พิมพามีให้ จนรู้สึกอยากจะให้พิมพาเป็นแม่ จนทำให้แคนได้พูดความในใจกับพิมพาว่า บางทีผมก็อยากเป็นน้องแพรนะครับ พิมพายิ้มดีใจ แต่ก็ได้บอกว่าถ้าหนูเป็นน้องแพร หนูก็จะไม่ได้อยู่กับพ่อพินนะลูก ซึ่งแคนก็รักพ่อมาก คำพูดของพิมพาทำให้แคนเข้าใจพ่อ ว่าตอนนี้พ่อคงคิดมากเรื่องของแม่ พินได้พาแพรพลอยกลับเข้ามาในบ้าน ซึ่งได้เจอกับพิมพาที่พาแคนเดินเข้ามาด้วยเช่นกัน พิมพาเห็นแพรพลอยถึงกับแปลกใจที่ได้เห็นแพรพลอยว่าลูกมาได้ยังไง แพรพลอยจึงบอกว่าหนูแอบขึ้นรถตามคุณแม่มา พิมพายิ้มให้ลูก และเป็นกังวลใจเพราะกลัวว่าอิทธิจะรู้เพราะถูกสั่งห้ามเอาไว้ น้ำผึ้งพยายามจะเชื่อว่าลูกเป็นผู้ชาย ทำให้น้ำผึ้งรู้สึกเสียใจที่ทำร้ายจิตใจลูก ก็เลยเดินหน้างอนง้อแคนอย่างเต็มที่ ทำให้แคนไม่น้อยใจแม่อีกแล้ว แก้วตาเมื่อได้มาเป็นเลขาของอิทธิ ทำให้แก้วตาที่แอบมีใจให้กับอิทธิ ซึ่งเป็นพี่เขยของเธอมาตลอด เมื่อแก้วตากับอิทธิได้อยู่ด้วยกันในห้องทำงานสองต่อสอง ทำให้แก้วตาเข้ามายั่วยวน เข้าไปใกล้ๆ พยายามจะใช้มารยาหญิง จับมือ และบอกว่าเธอรักพี่อิฐมานานแล้ว พี่อิฐก็รู้รักมาก่อนพี่พาอีก คำพูดของแก้วตาที่กำลังหว่านเสน่ห์ทำให้อิทธิถึงกับนิ่งไป แต่อิทธิก็ยังมั่นคงในความรักที่มีต่อพิมพา แม้แก้วตาจะทำทุกวิถีทางให้อิทธิหันมาสนใจและพัฒนาความสัมพันธ์กับเธอ แต่ความสุขของพินก็อยู่ได้ไม่นานนัก เมื่อแก้วตาสืบจนรู้ความจริงว่าตอนนี้พินกับน้ำผึ้งอยู่ที่บ้านสวนของอิทธิ แก้วตายิ้มร้ายที่จะถึงเวลาที่จะจัดการกับพินและน้ำผึ้งอีกครั้ง แก้วตาได้ไปหาน้ำผึ้งที่บ้านสวน การมาของแก้วตา น้ำผึ้งที่ยังจำอะไรไม่ค่อยจะได้ แต่จำแก้วตาได้เพียงว่า แก้วตาเป็นเพื่อน แต่ก็จำไม่ได้ว่าแก้วตาเป็นคนทำร้าย น้ำผึ้งยิ้มให้กับแก้วตา ดีใจที่ได้เจอกันอีก แก้วตามองน้ำผึ้ง ที่น้ำผึ้งจำเรื่องที่ถูกทำร้ายไม่ได้ จึงแซงกบเกลื่อน และแสดงว่าเป็นเพื่อนรักกับน้ำผึ้งจริงๆ เพื่อให้น้ำผึ้งตายใจ แก้วตาเห็นน้ำผึ้งถึงกระเช้าจึงถามว่าจะไปไหน ทำให้น้ำผึ้งบอกว่าจะไปเก็บบัว ทำให้แก้วตาเห็นว่าเป็นโอกาสเหมาะ ที่จะได้มีโอกาสได้อยู่กับน้ำผึ้งเพียงลำพังสองคน เมื่อแก้วตาอาสาจะพายเรือให้น้ำผึ้งไปเก็บบัว ระหว่างที่น้ำผึ้งชี้ชวนให้แก้วตาพายเรือ แก้วตาจ้องมองน้ำผึ้งด้วยสายตาร้าย เมื่อน้ำผึ้งหันหลัง แก้วตาที่จังหวะนั้น เอาด้ามพายฟาดไปที่น้ำผึ้ง จนทำให้น้ำผึ้งตกลงไปในน้ำ น้ำผึ้งร้องขอให้คนช่วย แต่แก้วตาก็ไม่ยอมช่วย เสียงของน้ำผึ้งดังจนทำให้พินและลุงปุ๋ยได้ยิน จึงรีบตามมาช่วยน้ำผึ้งขึ้นมาจากน้ำ น้ำผึ้งสำลักน้ำจนเกือบตาย ความทรงจำของน้ำผึ้งก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งพินรู้ว่ายังมีอีกสิ่งหนึ่งที่น้ำผึ้งชอบเป็นชีวิตจิตใจ นั่นคือเสียงเพลงที่มีความหมายกับน้ำผึ้งมาก เพราะน้ำผึ้งรักการร้องเพลงมาตั้งแต่สมัยเป็นนักร้องคาเฟ่ พินจึงตั้งใจใช้เสียงเพลงที่น้ำผึ้งคุ้นเคย เป็นเครื่องมือช่วยฟื้นความทรงจำให้น้ำผึ้งกลับมาจำเรื่องราวในอดีตได้อีกครั้ง เบิร์ดได้ช่วยเตรียมเวทีให้เหมือนที่ครั้งหนึ่งน้ำผึ้งกับพินร้องเพลงในคาเฟ่และในงานนี้ พิมพาได้พาแพรพลอยมาเป็นกำลังใจให้กับน้ำผึ้งด้วย ซึ่งพอแก้วตารู้แก้วตาก็บอกว่าเธอก็เคยเป็นนักร้องคาเฟ่ที่เดียวกับน้ำผึ้งและพินเช่นกันทำให้แก้วตาขอมาด้วย แก้วตาแต่งตัวเป็นนักร้องคาเฟ่และได้เอาชุดมาให้น้ำผึ้งใส่ เสียงเพลงเริ่มต้นขึ้นพินอยากจะให้น้ำผึ้งลองขึ้นไปร้องบนเวทีน้ำผึ้งเองก็กล้ากลัวว่าจะร้องไม่ได้แต่เมื่อเห็นพินพิมพาเบิร์ดแคนแพรพลอยส้มโอที่เป็นกำลังใจอยู่ด้านล่างก็ทำให้น้ำผึ้งจับไมค์ร้องเพลง เสียงร้องของน้ำผึ้งไม่เพี้ยนแล้วน้ำผึ้งร้องเพลงได้ไพเราะเหมือนเดิมความทรงจำที่พินอยากจะน้ำผึ้งจดจำได้ว่าครั้งหนึ่งน้ำผึ้งเคยเป็นนักร้องได้กลับคืนมาแล้วน้ำผึ้งและพินดีใจมาก ลุงปุ๋ยเห็นดังนั้นก็คิดว่าจะให้พินขึ้นมาร้องด้วยจึงรีบเอาสูทมาให้พินใส่เพื่อเป็นชุดนักร้องน้ำผึ้งเบิร์ดและทุกคนลุ้นอยากจะฟังเสียงพินร้องเพลง เสียงเพลงของพินทำให้ทุกคนที่อยู่ด้านล่างทั้งร้องทั้งเต้นเป็นที่สนุกสนาน แต่ก็มีสายตาคู่หนึ่งที่มองพินที่กำลังร้องเพลงแก้วตาคิดวางแผนร้ายกับพินและน้ำผึ้ง ที่ตอนนี้น้ำผึ้งเริ่มจำได้แล้วอีกไม่นานพินก็จะรู้ความจริงทำให้แก้วตาคิดกำจัดพินและน้ำผึ้งเพราะกลัวความลับเรื่องสลับลูกจะแตก พิมพาและแพรพลอยที่ยังไม่กลับ ทำให้อิทธิได้ตามมาจึงได้เห็นรถของพิมพาจอดอยู่อิทธิไม่พอใจรีบเดินเข้าไปในสวน และได้เจอพิมพากำลังเดินคุยอยู่กับพินอิทธิโมโหมากที่พิมพาปิดบังความจริงว่าที่แท้จริงแล้วคนสวนคนใหม่ก็คือพินกับลูก ทำให้อิทธิเข้าไปต่อว่าพินและเข้าไปหาพิมพาด้วยความโมโหคิดว่าพินและลูกคิดจะมาปอกลอกเมียของเขา อิทธิตำหนิพิมพาพิมพาเองก็รู้สึกผิดที่ปิดบังจะทำให้ที่สุดถูกจับได้ อิทธิเองก็เริ่มไม่ไว้ใจพิมพาอีกแล้ว และสั่งห้ามไม่ให้พิมพาพาแพรพลอยมาที่นี่และให้พินกับแคนออกไปจากสวนด้วย คำพูดของอิทธิที่มีแต่คำดูถูกทำให้แคนเข้าไปช่วยพ่อแคนต่อว่าอิทธิกลับบ้างอิทธิโมโห ที่แคนต่อปากต่อคำกับผู้ใหญ่เหมือนไม่มีใครสั่งสอนอิทธิเข้าไปทำร้ายแคนให้หลาบจำจะได้ไม่ต้องมาอวดดีอีกแคนจึงเจ็บตัว เพราะถูกอิทธิทำร้ายแต่แคนก็ไม่ร้องไห้ไม่เสียใจเพราะแคนเข้มแข็งพอที่จะสู้เพื่อพ่อที่แคนรัก เบิร์ดเข้ามาปกป้องพินและแคนเข้าไปต่อว่าจนมีปากเสียงกับอิทธิอย่างรุนแรงเพราะทนไม่ได้ที่เห็นอิทธิทำร้ายแคนจึงได้รับบาดเจ็บ แก้วตาที่กลัวความลับแตกเพราะรู้ว่าน้ำผึ้งใกล้หายแล้วทำให้แก้วตาวางแผนกับราตรีให้ราตรีช่วยจัดการน้ำผึ้งให้หายไปจากโลกนี้ไม่มีทางได้กลับมาอีก น้ำผึ้งจึงถูกพาตัวไป พินได้ตามมาช่วยแต่ก็ช่วยไม่ได้ น้ำผึ้งจึงถูกทำร้าย โดนตีที่หัวทำให้ความทรงจำของน้ำผึ้งเลยจำได้ว่าแก้วตาเองที่เป็นคนทำร้ายผึ้ง ขโมยลูกในท้องของน้ำผึ้งไปและเอาหินมาทุบหัวเอาไปโยนทิ้งจนทำให้น้ำผึ้งต้องกลายเป็นบ้าน้ำผึ้งเจ็บหนักและได้ถูกนำตัวมาส่งที่โรงพยาบาล พินและแคนจึงรีบมาดูอาการของน้ำผึ้งด้วยความเป็นห่วง ตำรวจได้หาหลักฐานคนที่ทำร้ายน้ำผึ้งจนทำให้น้ำผึ้งเจ็บต้องหามตัวส่งโรงพยาบาล จนได้พบกับพิรุธที่ต้องสงสัยว่าคนที่อยู่กับน้ำผึ้งเป็นคนสุดท้าย คือพิมพาและแก้วตาทำให้ตำรวจบุกมาหาพิมพากับแก้วตาที่บ้านเพื่อเชิญตัวทั้งคู่ไปสอบสวนซึ่งพิมพาก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดีส่วนแก้วตานั้นก็ปฏิเสธไม่รู้เรื่องน้ำผึ้งเมื่อฟื้นขึ้นมาก็สามารถจดจำได้ทุกอย่าง น้ำผึ้งจึงได้เล่าความจริงให้พินฟังว่า เธอถูกแก้วตาขโมยลูกไป ทำให้น้ำผึ้งกับพิน สืบหาความจริงจนเริ่มสงสัยว่าแพรพลอยเป็นลูกของอิทธิกับพิมพาจะเป็นลูกสาวที่หายไปของน้ำผึ้ง จึงแอบเอาเส้นผมของแพรพลอยไปตรวจ ดี เอ็น เอ เมื่อผลตรวจออกมาจึงได้รู้ความจริงว่าแพรพลอยเป็นลูกจริงๆแก้วตาพอรู้ก็ร่วมมือกับราตรีอีกไม่ยอมให้อิทธิได้รู้ความจริง ในระหว่างที่แพรพลอยกำลังสนุกทัศนศึกษากับเพื่อนๆจู่ๆก็มีกลุ่มคนร้ายบุกเข้ามาลักพาตัวแพรพลอยไป แพรพลอยถูกจับไปไว้กลางป่าและจับมัดเอาไว้ทำให้พินน้ำผึ้งแคนทุกคนช่วยกันตามหาแพรพลอยด้วยความเป็นห่วง พินเบิร์ดอิทิพร้อมด้วยกำลังตำรวจได้เจอกับคนร้ายที่จับตัวแพรพลอย ในที่สุดพินก็ได้เจอกับแพรพลอยและสามารถช่วยแพรพลอยให้กลับออกมาได้อย่างปลอดภัย ส่วนราตรีและแก้วตานั้นถูกตำรวจวิสามัญจนตายพินและน้ำผึ้งจึงได้บอกความจริงกับอิทธิเรื่องของลูก แพรพลอยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพินแคนเบิร์ดยืนมองดูด้วยความเป็นห่วง ส่วนอิทธินั้นก็คุยกับตำรวจเรื่องคดีของแก้วตาราตรีน้ำผึ้งอยากจะรู้จึงแอบฟังอยู่ด้วยความสนใจ เมื่ออิทธิและพิมพารู้ว่าแคนเป็นลูกทำให้อิทธิได้ตรวจ ดี เอ็น เอ กับแคนอีกครั้งจึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วแคนเป็นลูกของเขากับพิมพา พิมพาดีใจมากเพราะรักแคนเหมือนลูกแท้ๆมานานแล้ว แต่เมื่อแคนรู้ความจริงว่าแคนไม่ใช่ลูกของพินและน้ำผึ้งแต่เป็นลูกของอิทธิกับพิมพาทำให้แคนรับไม่ได้กับความจริงที่รู้แคนไม่ยอมรับอิทธิมาเป็นพ่อของแคน ทำให้พินเข้ามาคุยกับลูกพูดให้ลูกเข้าใจว่าถึงอย่างไรพ่อกับแม่ก็ยังคงรักแคนเหมือนเดิม อิทธิก็ให้เวลาแคนยอมรับความจริง อิทธิแสดงให้แคนเห็นว่า เขาเองก็รักแคนมาก ไม่ต่างกับพินเลย ทำให้แคนค่อยๆยอมรับอิทธิเป็นพ่อ อิทธิเข้ากอดแคนด้วยความรัก ส่วนแพรพลอยแม้จะรู้ความจริง แพรพลอยก็เข้าใจ แม้ตอนแรกจะรู้สึกเสียใจไปบ้าง แต่อิทธิกับพิมพาก็รักแพรพลอยมาก ทำให้แพรพลอยยังคงเป็นลูกของอิทธิกับพิมพาอยู่เหมือนเดิม แต่ก็เพิ่มขึ้นมาก็คือแคนได้เป็นลูกชายอีกคน พินได้รับการผ่าตัดตาใหม่ จนทำให้พินกลับมามองเห็นได้เหมือนเดิม และได้เห็นหน้าลูกเมียแล้ว สร้างความดีใจให้กับน้ำผึ้งและแคนมาก ทั้งสามคนเข้ากอดกัน อิทธิได้ให้พิน น้ำผึ้งและแคนย้ายมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกัน ทำให้ชีวิตของพิน น้ำผึ้งและแคนมีความสุขมาก เพราะอิทธิรับอุปการะไม่ต้องลำบากอีกแล้ว และก็ได้มีลุงปุ๋ย ส้มโอ ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันที่บ้านเดียวกันด้วย พินเข้ากอดน้ำผึ้งอย่างมีความสุข และมีแพรพลอยที่เป็นลูกสาวเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งคน แคนก็ได้กลับมาอยู่กับครอบครัวที่แท้จริงแล้ว โดยมีความรักที่อบอุ่น ทั้งพิน น้ำผึ้ง อิทธิ และพิมพา ที่เป็นพ่อและแม่ โดยไม่สามารถแยกออกจากกันได้ แคนและแพรพลอยต่างได้นำพวงมาลัยมากราบพิน น้ำผึ้ง พิมพา และอิทธิ ที่เป็นพ่อแม่เลี้ยงดู ให้เติบใหญ่และสำนึกบุญคุณ ที่ได้เลี้ยงดูมาอย่างดี ท่ามกลางความยินดีของลุงปุ๋ย ส้มโอ เบิร์ต และหยก ที่เวลานี้ที่บ้านได้เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ กลายมาเป็นครอบครัวเดียวกัน อย่างมีความสุข ติดตามกันได้ในตอนจบ พ่อจ๋าแม่อยู่ไหน ทางช่องวันสามสิบเอ็ด เวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ ขอบคุณนะคะ จากช่อง mystar ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ